ครับเรื่องการเขียน ตัวเลขแทนจำนวนนะครับเขียนตัวเลข แทนจำนวน ในสมัยโบราณเนี่ยที่เวลามีจำนวนนะครับเช่นมี ก้อนหิน4ก้อนเนี่ย คนโบราณก็พยายามคิด การสื่อความหมายแทน5ก้อน แทนจำนวนนี้จำนวน5เนี่ยนะครับก็ มีหลายแบบนะครับ แบบตัวเลข อันแรกที่พูดถึงคือเลขโรมันนะครับเลขโรมันเนี่ยใช้สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะครับถ้า1ก็ใช้สัญลักษณ์แบบนี้เหมือนตัว i นะครับ1 2ก็ แบบนี้ขีดขีดแล้วก็ขีดข้างบนข้างล่าง2 3 3ขีด4ก็จะเป็น เอา1ลบกับ5 v คือ5นะครับแล้วก็6 5ก็จะเป็น v นี้6ก็จะเป็น vi ครับ vi 7ก็จะเป็น vii นะครับ8ก็จะเป็น vii อย่างนี้9 v อ๋อ no 9ก็จะเป็น i แล้วก็ x แล้วก็10ก็จะเป็น x นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนเลขโรมันครับเลขโรมันเนี่ยมี ตัว สัญลักษณ์อยู่ทั้งหมด ดังต่อไปนี้คือ I V X L C D M ซึ่งแทนด้วย ค่า1นะครับแทนด้วยเลข1แทนปริมาณ1ครับแทน5แทน10แทน50แทน100แทน500แล้วก็แทนด้วย 1,000 นะครับในสมัยโบราณไม่ค่อยมีจำนวนที่ต้องพูดถึงที่มากกว่าพันก็เลยมีสัญลักษณ์แค่นี้นะครับของโรมันเขา การ เขียนเลขโรมันเดี๋ยวจะพูดถึงอีกครั้งหนึ่งก็อันนี้เป็นสัญลักษณ์ ตัวเลขแทนจำนวนของโรมันนะครับโรมันถ้าเป็น ตัวเลขอีกชนิดหนึ่ง ก็คือเลขฮินดูอาราบิกนะครับเป็นเลขที่เราใช้อยู่เป็นประจำก็คือเลขแบบนี้ หน้าตาสัญลักษณ์แบบนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แบบนี้นะครับ ใน ต่างประเทศก็เห็นบางทีเขาเขียน7แบบนี้บางทีก็มีนะครับแต่โดยปกติเขาจะเขียน7แบบนี้หรือเลข1เนี่ย เขาก็มักจะเขียน1ขีดขีดแบบนี้ตรงๆหรือไม่ก็1มี สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์เลขฮินดูอาราบิกแทนจำนวนนะครับ เลขอีกชนิดหนึ่งที่เราใช้กันคือเลขไทยครับ อันนี้เลขโรมัน อาราบิก นี้ใช้มาตั้งแต่ก่อนคริสตศักราชนะครับ มีเลขไทย เลขไทยก็สัญลักษณ์แบบนี้1 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็ 0 0 ก็เป็นกลมๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขไทยนะครับ เลข อาราบิกกับเลขไทยเนี่ยครับอยู่ในเป็นเลขที่ใช้ระบบเลขฐาน 10 นะครับ ก็คือ มี หลักหน่วย ซึ่งแทน มีค่าตั้งแต่0ถึง9นะครับ พอ 10 ก็จะทดออกไปแทนอีกหลักหนึ่งเป็นหลัก 10 หลัก 10 ก็จะมี0ถึง9ครับ1ถึง9พอครบ 9 ก็พอจะเป็น 10 ครบ 10 ก็ไปแทนอีกหลักเป็นหลักร้อยอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่าระบบเลขฐาน 10นะครับเป็นเลขที่ระบบเลขที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน มีระบบเลขอื่นอีก เช่นระบบเลขฐาน 2 เลขฐาน 2 ใช้ใน เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ การเขียนโปรแกรมพวกนี้นะครับ ตัวเลขพวกนี้นะครับเราเรียกว่าเลขโดดนะครับ เลข 1 อย่างนี้หน้าตาแบบนี้เลขโดด เลข 2 นี้เลขโดด สัญลักษณ์แบบนี้ก็เหมือนกัน ภาษาอังกฤษเรียกว่า numeral นะครับ เลขโดดเรียกว่า digit ขอโทษครับ digit นี้ ครับ ตัวเลขพวกนี้เราเรียกว่า numeral เรียกรวมกันว่า numeral N U M E R A L numeral จำนวนเราเรียกว่า number นะครับ N U M B E R number นั้นแล้วก็ยังมี สัญลักษณ์ตัวเลขที่เป็นของอียิปต์นะครับ ที่จะเห็นบ่อยๆใน อียิปต์ ในหนังสือเรียนนะครับ ก็เป็นรูปคนรูปก้อนหิน รูปแท่งไม้อะไรพวกนี้นะครับ ลองเปิด วิกิพีเดียดูก็ได้นะครับ ก็นี่เป็นสัญลักษณ์ ตัวเลขที่ใช้แทนจำนวนนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไป คราวหน้ามาดู การ เขียนเกี่ยวกับ ตัวเลขเกี่ยวกับค่าประจำหลักนะครับ โอเค สวัสดีครับ